สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 19 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 28 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบรตันก็เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป 4-2 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแจ็คฮินเชลวูด เจ้าเปโดยิงไป 2 ลูกจาก 2 จุดโทษนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพอร์วิสเอสตูปิยาน ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอเลโฮเวลิส แล้วก็เบนเดวีส่วนคู่เอกนะฮะ อาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากโทมัสชูเชกกับคอนสแตนตินอส มาโวปานอส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 4 ทีมเนี่ย อาร์เซนอลก็ยังอยู่ที่ 2 มี 40 คะแนนเหมือนเดิมตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 2 แต้ม สเปอร์อยู่ที่ 5 มี 36 คะแนนเหมือนเดิม เวสต์แฮมกลับมาอยู่ที่ 6 มีเพิ่มเป็น 33 คะแนน ส่วนไบรตันก็ขยับมาอยู่ที่ 8 มีเพิ่มเป็น 30 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 14 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 20 นะฮะ เริ่มกันที่เสาร์ที่ 30 ธันวาคมนี้ก็จะมีลูตันเปิดบ้านเจอกับเชลซี แอสตันวิลล่าพบเบิร์นลีย์ คริสตัลพาเลซเจอกับเบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วูฟเจอเอเวอร์ตัน แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอแมนยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคมมี 2 คู่ ฟูลแลมเจออาร์เซนอล แล้วก็สเปอร์เจอบอร์นมัธ ส่วนคืนวันจันทร์นะฮะก็จะมีทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล ส่วนคืนวันอังคารหน้าเวสต์แฮมก็จะเปิดบ้านเจอกับไบรตัน